พบปะกับท่านอีกหลังจากห่างเหินกันไป สองสาม วัน เนื่องด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเสียสายมันขาด ก็แจ้งทางบริษัทให้มาซ่อมให้แล้วนะ วันนี้ก็คงใช้การได้ตามปกติ <coughs> วันนี้เป็นวันที่ยี่วันที่สิบแปดเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ความ หนาวความอุ่นขึ้นอยู่ที่ยี่สิบแปดองศานะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะอุณหภูมิหลายๆเรื่องก็เปลี่ยนแปลงกัน แม้กระทั่งอุณหภูมิของการเลือกตั้งอุณหภูมิของการเปลี่ยนแปลง <coughs> การเปลี่ยนแปลงของผู้นำ ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่ากันไปตามความคิดเห็น ตามความเชื่อ <coughs> ตามวิบากแห่งกรรม วันนี้เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้ท่านผู้รับชมทั้งหลาย พุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้เห็นปฏิจจสมุปบาท เรียกว่าเป็นผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรม เราจะมาศึกษาในประเด็นนี้กันเพื่อ <coughs> ให้เข้าใจ หลายเรื่องบางทีเราก็ อาจจะว่าเป็นเพราะอันนั้นเพราะอันนี้ แต่เรามาศึกษาในเรื่องกรรมกรรมคือการกระทำการกระทำยังไม่บอกว่าดีว่าชั่วสิ่งนั้นถ้าจะบอกว่าดีว่าชั่วก็คือ อย่างเช่นกายกรรม <coughs> วจีกรรมวจีคือความพูดมโนกรรมคือความคิด เมื่อเราพูดเราคิด <coughs> เป็นทางไหนนะถ้าเป็นกุศลกรรมก็คือ กายกรรมที่เป็นกุศลกรรมคือเว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกาม อันนี้กายของเราเป็นกุศล วาจาละ เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียดเว้นจากการพูด เพ้อเจ้อเว้นจากการพูดคำหยาบนี่วาจาพูดเป็นกุศล <coughs> ใจก็คือเว้นจากความโลภเว้นจากความคิดพยาบาทเว้นจากความคิดเบียดเบียนและความเห็นผิด อันนี้คือตั้งจิตไว้ ถ้าเราตั้งจิตที่เป็นกุศลก็จะออกไปอย่างนี้เรียกว่าเป็นกายกรรมหรือเป็นกรรมดี แต่ถ้าตรงกันข้ามล่ะ <coughs> กายก็ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบอย่างเงี้ย แล้วก็จิตก็คิด ความโลภความพยาบาทความคิดเบียดเบียนอันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของอกุศลกรรม อันนี้คือเรื่องกรรม กรรมมาจากทางไหนบ้างก็ทางกายทางวาจาทางใจกรรมมาจากทางไหนบ้าง พุทธเจ้าก็ตรัสว่า ตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจนี้เป็นกรรมเก่า เมื่อเราจะกระทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ กายนี้เป็นกรรมเก่า นะเราจะทำกรรมใหม่ก็ ทำที่กายวาจาใจอย่างนี้นะ วันนี้เรามาศึกษาในพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่เจ็ดได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า <coughs> บุคคลเป็นพราหมณ์ก็เพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ จะมิใช่พราหมณ์เพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ได้ บุคคลเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม กรรมนั่นแหละเป็นพราหมณ์ ไม่เป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรม เป็นชาวนาก็เพราะกรรมเพราะกรรม เป็นศิลปินก็เพราะกรรม บุคคลเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรม บุคคลแม้เป็นโจรก็เพราะกรรมเป็นนักรบก็เพราะกรรม บุคคลเป็นปุโรหิตก็เพราะกรรมแม้เป็นพระราชาก็เพราะกรรม บัณฑิตทั้งหลายย่อมเห็นซึ่งกรรมนั้นตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้เห็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นผู้เห็นซึ่งปฏิจจสมุปบาท เป็นผู้ฉลาดในเรื่องวิบากแห่งกรรมนะ อันนี้เราก็เอาไปใส่สิวิบากแห่งกรรมมันให้ผล <coughs> เป็นอย่างไรถ้าสมมุติว่า เราทำแต่สิ่งที่ดีนะ ความดีก็ ก็เป็นสิ่งที่พาเราไปสู่สุคติสู่ที่ดียกตัวอย่างเช่น <coughs> เรา <coughs> มีชีวิตอยู่เนี่ยอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยนะ อันจริงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มันไม่ใช่มีอะไรมากมีแค่ เกิดมาแล้วเราเราก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย ทุกคนเกิดมาแล้วก็เราแก่เราเจ็บเราตาย แล้วเราจะรอแก่เราเจ็บเราตายแบบไหนล่ะ <coughs> คนอยู่ในป่าในเขาก็หากินเผือกกินมันหา สัตว์หาเนื้อกินอยู่ในป่าในเขาแล้วก็ตายไปเห็นไหม เอาอยู่นอกมาหน่อยก็เอาค้าขายในเมือง ทำนู่นทำนี่ แก่แล้วเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวก็ตายไป ถึงจะอยู่แบบไหนก็ตามในที่สุดในที่สุดเราก็เจอสภาพอันเดียวกันคือ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้ มันเป็นกรรม อย่างไรอย่างเงี้ย เราทั้งหลายท่านผู้รับชมทุกท่านเนี่ยเรา ไม่เข้าใจในเรื่องนี้ เราก็เลยไปโทษไอ้นู่นโทษไอ้นี่อย่างเงี้ย แล้วพระเจ้าสอนให้เราคิดเสมอว่าเราเป็นมนุษย์เทวดาหรือพรหมก็ตามเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ย แล้วก็ตกอยู่ในความแก่เจ็บตาย เราจะมียศมีเงินมีความรู้ทางโลกอย่างใดมากมายในที่สุดก็แก่เจ็บตาย กับการเรียนรู้ทางธรรมเนี่ย พอรู้เอ้าความเกิดแก่เจ็บตายมันเกิดมาเพราะมีการเกิดนี่เอง แล้วทำไงจะทำให้เมื่อความแก่ความเจ็บความตายมาหาเราแล้วไม่ต้องทุกข์มาก อันนี้ต่างหากก็เหมือนคนรู้วิธีหนีไฟอ่ะ ไฟไหม้ทางนี้แล้วก็ออกมาทางนี้นะ คนไม่รู้นี่ก็วิ่งสวนไฟออกมาก็ตายนะ ฉะนั้นเราต้องรู้เหตุ อย่างเช่นสร้างเหตุเนี่ยที่พระเจ้าว่าเป็นกรรมพระเจ้าว่าสร้างเหตุแห่งความเป็นผู้มีอายุยืน ทำไงพระองค์ทรงตรัสว่าการที่เป็นผู้มีอายุยืนคือรักสมาทานศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ พระเจ้าว่าเขาสั่งสมในเรื่องนี้บ่อยๆบ่อยๆเขาจะเป็นผู้มีอายุยืน ถ้าจะอายุสั้นก็ทำในสิ่งนี้เลยผิดศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยบ่อยๆมากๆเขาจะเป็นคนอายุสั้นนะ ถ้าขี้โรคแล้วพระองค์ก็ทรงตรัสว่าคนคิดเป็นขี้โรคเนี่ยโรคมากมายลุมอยู่กับตัว ชอบเบียดเบียนสัตว์กักขังสัตว์ทรมานสัตว์ รวมไปจนถึงฆ่าสัตว์ด้วยอย่างเงี้ย เขาจะเป็นคนขี้โรค อันนี้นี่เป็นกรรมเลยกรรมที่เขาทำแล้วมันก็ส่งผลมาอย่างเงี้ย จะแก้ทำไงก็หยุดพฤติกรรมนั้นอย่างเงี้ย ทีนี้เหตุแห่งการมีทรัพย์ล่ะทรัพย์สินเงินทองมี เพราะว่าเป็นคนไม่ ผิดศีลข้อที่สองคือไม่ลักทรัพย์ไม่ลักอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของคนอื่น นะพอใจในทรัพย์ที่ตนเองมีก็เรียกว่าศีลมีแล้วข้อนี้นะ อันเนี้ยเหตุแห่งการมีทรัพย์นะคนบางคนไม่ค่อยมีทรัพย์ก็เพราะว่านี่แหละชอบลักชอบขโมยของคนอื่นอย่างเงี้ย ทรัพย์สินก็จะไม่มี หรือบางคนชอบ มีแต่เวรทะเลาะวิวาทพระเจ้าก็ผิดศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจารเนี่ยจะ เกิดการผูกเวรทะเลาะกันวิวาทกัน อยากตั้งใจมาสมาทานศีลจ้ะมีคู่ครองเป็นตัวเป็นตนแล้วก็พออย่างเงี้ย แล้วก็ประการที่สี่ก็คือ คนพูดแล้วมีคนเชื่อถือ อย่างที่เขาชนะคะแนนไป เขาพูดแล้วคนทั้งหลายเชื่อถือว่าแนวคิดแนวอ่านแล้วเขาพูดน่าจะเป็นจริงและทำจริงได้ใช่ไหมฮะ คำพูดเหล่านี้คือก็อยู่ในศีลข้อที่สี่คือเว้นจากการพูดเท็จ ในคำพูดเนี่ยนอกจากเว้นจากการพูดเท็จต้องอย่าไม่อย่าไม่ส่อเสียด อย่าพูดเพ้อเจ้ออย่าพูดคำหยาบ อันนี้มีเรื่องสำคัญคำหยาบนี่ทำให้ผิดศีลข้อที่สี่ ผู้บริหารบ้านเมืองใช้คำหยาบเนี่ยโอกาสผิดศีลมันมีเยอะนะ แล้วคนมักโกรธเนี่ยโมโหร้ายก็โอกาสผิดศีลข้อที่หนึ่งที่สามที่สองที่สามที่สี่มันก็มีของมันอย่างเงี้ย ท่านพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อย่าให้คนเชื่อถือก็พูดความจริง เว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูด คำหยาบเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ นี่เราก็แก้ดิแก้อย่างนี้นี่ก็เรียกว่าแก้กรรมในเรื่องของการพูดพูดแต่ความเป็นจริงใช้ภาษาที่พูด ตามที่เขาพูดกันไม่ใช่ใช้ภาษาหยาบคายอย่างเงี้ย และประการที่ห้าก็คือการที่เป็นผู้มีสติไม่หลงลืม ก็เว้นจากการดื่มสุราและน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นไหมฮะ มันมีเหตุหมดละ อันเนี้ยเป็นเพราะกรรม โยมสังเกตดูคนที่ชอบดื่มสุราน้ำเมาเป็นประจำเป็นอาจินเป็นเสมอเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสว่าวิบากอย่างเบาในโลกมนุษย์เขาจะเป็นผีบ้า นะ เป็นโรคผีบ้าประสาทอ่อน นะเข้าสวนปรุงนั่นแหละ หรือแม้อย่างเบากว่านั้น อ่าก็ก็จะนี่แหละเป็นคน ไม่ ไม่มีสติปัญญาที่ดีก็เรียกเป็นคนมีปัญญาอ่อน ตายไปก็ไปตกนรกนะถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนที่ อัปปะบุคคลไม่มีปัญญาสติปัญญาที่ดี เห็นไหมฮะ นี่กับการดื่มน้ำเมามันมีโทษทางปัจจุบันและ สัมปรายภพอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราทำทั้งหมดแหละ กรรมเนี่ยถ้าเว้นจาก ศีลทั้งห้าข้อเสร็จแล้วเนี่ยเป็นกรรมไม่ดีเลยแต่ถ้าเราตั้งมั่นในสมาทานในศีลทั้งห้าข้อเป็นกรรมที่ดี เนี่ยเป็นเหตุที่พาไปสู่สุคติพาไปสู่โลกสวรรค์อย่างเงี้ย และในสิ่งเหล่านี้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมทั้งหมดอ่ะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีใช่ไหม เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนะเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ก็ถ้ามันไม่มีมันก็ดับไปสังสายถ้ามันมีมันก็มีเป็นสายอย่างเงี้ย อันพระเจ้าก็ทรงสอนให้เราอยู่ในฝ่ายแห่งความเป็นความดีเป็นกุศล นี่ก็คือกรรมนั่นเอง กรรมทางกายเป็นอย่างนี้กรรมทางวาจาเป็นอย่างนี้กรรมทางใจเป็นอย่างนี้เรารู้ละ เราเรารู้เรื่องกรรมแล้วทำไงพุทธเจ้าทรงสอนว่า ถ้าเราจะแก้เรื่องกรรม ก็แก้ที่กายที่วาจาที่ใจของเรา ให้ตรงกันข้าม นะอย่าไปทำตามกิเลสอย่าไปทำตามที่ ไม่สิ่งที่ไม่ดีเหมือนสังคมเนี่ยมันมีคนไม่ดีเยอะเราก็อย่าไปทำในสิ่งที่คนไม่ดีเขาทำ เราก็ทำสิ่งที่คนดีเขาทำอย่างเงี้ย คนดีก็มีอะไรอย่างเช่นผู้มีสมาทานศีลเป็นนักบวช ที่มีศีลอย่างเงี้ย <coughs> มันเป็นสิ่งที่ดี พระเจ้าทรงสอนเสมอว่าเขาไม่มีทานเราจะเป็นผู้ให้ทาน อยากได้อายุยืนก็หมั่นให้ทาน หมั่นให้วัตถุสิ่งของหมั่นให้ทานอภัยทานหมั่นให้ชีวิต ชีวิตแก่สัตว์ละชีวิตแก่สัตว์พระเจ้าการสมาทานศีล ทั้งห้าข้อเนี่ยเป็นการให้อภัยทานเป็นอภัยทานเป็นปฐมทานเห็นไหมฮะแล้วก็หมั่นทำตัวนี้ พอโยมตั้งใจสมาทานศีลเนี่ยมันก็เป็นการให้อภัยทานเลยเห็นไหมฮะ อันเนี้ยเป็นทาน มันสมาทานศีลก็สำรวมกายวาจา กายมีการสำรวม นะวาจาก็มีการสำรวมจะพูด จะคิด นะก็คิดแต่ในสิ่งที่เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียน ถ้าทำได้อย่างนี้ เราสำรวมอยู่เสมอทำไงพระเจ้าเมื่อจิตจะน้อมคิดไปเรื่องอาฆาตพยาบาทความโลภความโกรธความหลงวางก่อน มาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ยกำลังภาคเพียร ภาคเพียรเผากิเลสนะ ถ้าโยมทำได้อย่างนี้ไอ้เนี่ยเป็นกุศลละ เราทำมากๆทำกุศลมากๆอกุศลมันก็จะลดลงไปเอง พูดง่ายๆก็เรียกว่าทำดีหนีบาปนั่นเอง นั้นพุทธเจ้าทรงสอนพระราหุลว่าราหุลกรรมใดก็ตาม ที่พิจารณาแล้วแล้วเราเล่าแล้วทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตาม กรรมนั้นทำแล้วตัวเองไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย กรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีกรรมนั้นเป็นกุศลกรรมนั้นควรเจริญนะ อะไรพระเจ้าว่านี่การบีบบังคับจิตใจนี่แหละดีที่สุด ไม่ให้ไปคิดในทางไม่ดี เราอยู่กับสิ่งดีๆเสมอเสมอ พระเจ้าจะระงับเสียได้ซึ่งโรคภัยเรื่องกิเลสทั้งหลาย และเมื่อเราพูดแต่ความจริงเนี่ยเพราะอย่าลืมนะว่าการพูดความจริงเนี่ยศัตรู ภายนอกเนี่ยหรือศัตรูภายในคือกิเลสทำอะไรไม่ได้ คนพูดไม่จริงเนี่ย ทำความทำทำที่พูดความจริงไม่ได้สู้พูดความจริงไม่ได้พระพุทธเจ้าว่าวาจาที่เป็นความจริงนี่นะ ชนะศัตรูทั้งหลายชนะมารทั้งหลายเห็นไหมฮะ งั้นเราก็รักษาสิตั้งใจพูด พูดแต่เรื่องจริงนะ เพราะชีวิตเรามันมีแค่นี้แหละมันไม่ได้มีอะไรมากเกิดแล้วแก่เจ็บตายแล้วทุกคนก็แก่เจ็บตาย จะมีวิบากกรรมเป็นอะไรอะไรในที่สุดก็แก่เจ็บตายเห็นไหมฮะ เราทำไมไม่นึกถึงคำสอนพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนให้เรา ตั้งมั่นอยู่ในความดี ความดีต้องทำอย่างนี้ ทำกายกรรมอย่างนี้วจีกรรมอย่างนี้มโนกรรมอย่างนี้อันนี้เรียกว่าเป็นความดี อธิบายมาแล้ว เหลือแต่ภาคปฏิบัติ องค์ทรงสอนเสมอว่าเราเป็นผู้ที่ได้สิ่งที่เลิศกว่ามนุษย์ทั้งหลายเพราะเราได้ทำหนึ่งมีการให้ทานให้อภัยทานให้วัตถุเป็นทาน สองเรารู้จักการบีบบังคับจิตใจของตัวเอง นะบีบบังคับจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเลยเพราะว่าใจเรานี่มันชอบไปคิดแต่เรื่องคนอื่น ไม่อยู่กับลมไม่อยู่กับกายวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยโยมไปพิจารณาให้ดีเด้อโอ้ยไปอยู่กับการงานไปอยู่กับนู่นกับนี่ไม่ค่อยอยู่กับตัวเองเห็นไหม แล้วก็บีบบังคับให้ใจมาอยู่กับลมอยู่กับกายอย่างเนี้ย ถ้าโยมทำได้อย่างนี้อันนี้แหละเป็นการปฏิบัติตามธรรมที่พระเจ้าทรงกระทำมา และประการสุดท้ายมีการสำรวมอินทรีย์ ส่วนมากคนทั้งหลายไม่ค่อยสำรวม ไม่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองความทุกข์มันเข้ามาเนี่ย ความทุกข์มันจะเข้ามาก็เข้ามาหกทางนี่แหละเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมาทางใจนี่แหละ แล้วก็เกิดเป็นความทุกข์ใช่ไหม เราทุกข์ตัวเราทุกข์ความคิดเราทุกข์นะ ทุกข์เพราะคนอื่นนั่นแหละบางที ลูกเราทุกข์ สามีเราทุกข์หรือว่าพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าเราอะไรเขาทุกข์เราก็ทุกข์ตามเขาเพราะมันมาผ่านทางตาทางหูใช่ไหม ไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงอย่างเงี้ย เขาโทรศัพท์มาบอกว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้โอ้ทุกข์ตามเขาอันนี้เขาเรียกว่าทุกข์เพราะเสียงอย่างเงี้ย เนี่ยเราเข้าใจเหตุอย่างนี้ มีก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ว่าเรามีคนอื่นมีในที่สุดก็จะวนเวียนไปหาสิ่งที่ไม่มีอีกเหมือนกัน นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า อยู่เสมอเสมอวันหนึ่งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งนะ เมื่อจิตจะหลงไปเรื่องสนุกสนานโอ้พอแล้ว สนุกสนานก็แค่นี้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ยโยมทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ ชื่อว่าเป็นการเจริญกุศลนะ ก็ต้องขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดเก้าท่านด้วยกัน นี่แหละพระองค์ทรงตรัสว่า เพราะกรรม เป็นเป็นอะไรล่ะ เป็นอะไรก็เพราะกรรมทั้งหมดแหละพระองค์ทรงตรัสว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น อันนี้เราเชื่อมั่นอย่างนี้ก็ทำแต่สิ่งที่ดีสิเราก็ต้องได้รับผลดีแน่นอนนะ ถ้าโยมไม่ทำไปทำสิ่งที่ชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วนั่นแหละ ใครอย่าไปคิดว่าทำชั่วจะได้ดีหรือทำดีจะได้ชั่วมันอย่าไปกลับขั้วกัน เพราะมันเป็นสายปฏิจจสมุปปนธรรมสายเกิดก็คือมันก็เกิดไปสุดสายถ้าสายดับมันก็ดับไปสุดสาย หลักความจริงเป็นอย่างนี้ อย่าไปไขว้กัน ทำดีก็ต้องได้ดี ทำไม่ดีก็ต้องได้ไม่ดี ไม่ดีทางไหนไม่ดีทางกายไม่ดีทางวาจาไม่ดีทางใจมันมีเหตุผลของมันหมดแหละ ถ้าใจสั่งสมแต่เรื่องไม่ดีใจก็ทุกข์ วาจาสั่งสมแต่เรื่องไม่ดีก็ต้องไปหา ไม่มีใครเชื่อถือ กายทำแต่กรรมไม่ดีกายก็เศร้าหมองนั่นแหละกายก็ลำบากได้ทุกขติวินิบาต สัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยอย่างเงี้ย มันมันเป็นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายเป็นญาติโยมทั้งหลายเป็นชาวพุทธควรศึกษาและก็เป็นผู้ฉลาดในเรื่องอย่างนี้ เอาลมหายใจนี่นะโยมหายใจเข้าหายใจออกนี่นะเป็นภพเป็นชาติเป็นที่เกิดเลย ถ้าเราหายใจเข้าก็เพียงสักว่ารู้หายใจออกก็สักว่ารู้นะ ไม่ได้ดีใจหรือไม่ได้เสียใจกับลมเข้าลมออก พระเจ้าว่านี่แค่นี้ก็พอแล้วโลกนี้โลกอื่นก็ไม่มีสอนพาหิยะนะคือเพียงสักว่าสักว่านะอะไรมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ เธอก็เพียงสักว่ารู้นะโลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มีโลกไหนๆก็ไม่มี อันนี้นะคือมันสุดจบ สุดยอดของคำสอนที่มันจบตรงรู้จักปล่อยในสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ย การหลงการไม่พอใจหรือพอใจมันเป็นเรื่องของโลก เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาที่มันพาเราไป ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์ก็มาวันนี้มีทั้งหมดสิบท่านด้วยกัน นะเราต้องอยู่กับการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากเด็กจากกลางคนเป็นคนเฒ่าคนแก่แล้วก็ต้องอย่างนี้ การปกครองบ้านเมืองมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง อย่าไปอยู่ อย่างเก่าอย่างหลังก็คงไม่ได้และยุคนี้ก็เป็นยุคที่ นะ การสื่อสารไร้พรมแดนแล้ว การปกปิดอะไรกันก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องพูดตามอริยสัจสี่คือตรงไปตรงมา คำพูด ถูกบันทึกไว้ในอากาศแล้วจะตามมาหาผู้พูดเองถ้าหากไม่รักษาความจริงใช่ไหม ฉะนั้นความจริงก็เป็นความจริงนั่นแหละโยมความเท็จก็เป็นความเท็จนั่นแหละ นี่คือสัจธรรมของชีวิต ทุกคนอยู่มาแค่นี้แหละเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายรอตายกันทุกคนจะรอตายแบบไหนก็ต้องตาย อย่าไปมัวทะเลาะวิวาท นะให้รู้จักยุครู้จักสมัย รู้จักกาลรู้จักเวลานะ แก่เฒ่าแล้วควรจะกลับไปนั่งภาวนา โอ้ความตายใกล้มาถึงเราแล้วอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือน ส่งต่อให้คนรุ่นหลังสืบต่อไปในทางที่จะประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีดีกว่า จะไปทะเลาะ เพราะทะเลาะวิวาทไม่นำมาซึ่งความสุขเลยเต็มไปแต่ความทุกข์ พุทธเจ้าสอนว่าเวรทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เวรทั้งหลายไม่ระงับด้วยการไม่ผูกเวร หรือเวรทั้งหลายไม่ระงับด้วยการผูกเวรและจองเวร แต่เวรทั้งหลายกรรมทั้งหลายย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวรไม่จองเวร ไม่กระทำตอบตอบโต้ซึ่งกันและกันอันนี้ต่างหากหลักคำสอนพุทธศาสนาเราจึงอยู่ในสังคมอย่างพ่อแม่ลูก อย่างมีความสุข ขอโมทนาก็เจริญพร